น่ารักเนาะ
เออ
ฉันชอบชุดที่เป็นสีดำฟูๆอ่ะ
น้องๆ 4EVE จะมีคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ปรบมือสิครับ
ไปปะ
ถามว่าไปไหมถามผิด
ถามว่า
กดบัตรทันไหม 4EVE The Next Station First Quarter 2024 แต่ถ้า XOXO จะกรุณาให้หนึ่งพานุวัฒน์ไปเป็นพนักงานใช้งานแรงงานเยี่ยงทาสทำงานแลกตั๋ว ก็ได้
ไปด้วย
ดูเขาเปิดมาเขาแบบว่าฉ่ำๆเลยนะนั่งด้วยกันแต่บ้า
มีนไหม
โอ้ย โอ้ยขนมกำลังแบบปาร์ตี้กันอยู่เนาะปาร์ตี้กันอยู่เล่นเล่นเล่นอะไรนะเขาเรียกอูโน่
ไปหรือเปล่าว่าฉันนั้นก็มีความรู้สึก
อุ้ยอุ้ยช็อกช็อกเหมือนช็อกเหมือนช็อก
มันดังตึกตึกเธอกำลังทำให้ฉันรู้สึกหวั่นไหว
โอ้ โหโอ้อา ชื่ออะไรนะ
ไป
เพื่อนเนี่ย
จำ ใช่ปะ
ในเพื่อนสนิทอ่ะในเพื่อนไม่สนิท
นางจ
โว้ เฮ้ยเดี๋ยวศอกหลอก มาล้อเล่นอะไร คนมันหวั่นไหวแล้วนะ โอ้โห โอ้โห อันแน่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  อันแน่ เบา เออขยิบตาไปหนึ่ง อันแน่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  ไอเรามันชอบเล่นกับหัวใจแต่คนมันจะหวั่นไหวอะ น่าจะ เสียงไฟแล้วเนี่ย ชัดเลย เดี๋ยวไง เออ มาแล้วแรปเปอร์เออ ไอ้น่ารักไอ้ คุณเดียว จระเข้ฟ้าหางว่ะก้านคอนะ แค่มาล้อเล่นน่ะ
รบกวนช่วยเห็นใจ รบกวน
อุ้ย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 เฮ้ย เอ้ยโอเค น้องไปแล้ว
เอ้ย
ฝันดีไม่ต้องบอกเธอลอง
โอ้โห โอ้โห
ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำมันห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม
เออ ถ้าไม่รักอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะคนที่ชิดไปไกลมันเป็นฉันไง เหมือนปาร์ตี้ปีใหม่เนาะแบบจับของขวัญ เออไปล้อเล่นไกลๆป่ะ
ใจนะคะว่าหยอกไปล้อเล่นไกลๆ
อันแน่อันแน่คนมันมีใจ คนมันมีใจ เฮ้ย Happy birthday
ไม่อะไร
my friend
My friend
friend น่ะดึกทิมซะ
เออ
ไป
โอ้ย
แต่ฉันไม่เคยล้อเล่นนะ
ช็อกเรื่อง
เธอลองใจนะคะว่าหยอกไปล้อเล่นไกลๆ
อ๋อ scene ending ช่ำๆ ก็ เพราะโอ้ย เขาขยิบตาเมื่อกี้ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวกลางเดือนหน้านะครับก็ทำสงครามกันไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเพื่อน <laughs> จะกดทันไหมเป็นปัญหาโลกแตกเลยแต่ถ้า XOXO จะกรุณาให้หนึ่งพานุวัฒน์ไปเป็นพนักงานใช้งานแรงงานเยี่ยงทาสทำงานแลกตั๋ว <laughs> ก็ได้
ไปด้วย
เราก็ support น้องๆมานานเราก็แนะนำให้หลายๆคนได้รู้จักกับน้องๆเฮ้ยนี่น้องๆ 4EVE นะกล้าพูดได้เต็มปากว่าหลายคนก็รู้จักน้องๆก็เพราะ เรานะ <laughs> ใช่ปะวะ ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ